ช่วยไม่ได้เลยวะ ทำไมแซมน่ารักได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ น้องครับ สั่งเครื่องดื่มเพิ่มหน่อยครับ
ไหน จะบอกอะไรเรื่องพี่ซี
มาถึงก็ถามเรื่องไอซีเลยเหรอ
ก็อยากรู้เรื่องพี่ซี บอกแล้วไงว่าชอบพี่ซี
ถึงแซมไม่ชอบไอซีอยู่พี่ก็ไม่ติดนะ พี่อะรอได้ พี่รอเก่งมากเลยนะ
รออะไร
ก็รอแซมเลิกชอบไอซี แล้วเปลี่ยนมาชอบพี่แทนไง
ฟังนะ ผมไม่ได้ชอบพี่
เออ เดี๋ยวสักวันหนึ่งแซมก็คงชอบพี่เองแหละ
ไร้สาระ